Wait a minute, baby, tell me what's up lately. I've been knowing you too long.
นี่คือทางเข้าห้องพักของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่โดนะคะ วันนี้พี่โดพามาเที่ยวที่เขาใหญ่ โรงแรม labaris ค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูนะคะ เริ่มต้นด้วยการเข้ามาก่อนเลย ค่ะ นี่เราเข้ามาในนี้เลยนะคะ เป็นห้องหน้า front เลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องที่ราคาแบบโอเคมากๆ เราก็จะเจอเป็นชั้นวางเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านขวามือ ห้องน้ำคือ signature ของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โดจะพาเข้าไปชมนะคะ นี่เลย ก็ห้องน้ำทุกอย่างก็มีครบเลยนะคะ มีแอร์ ไม่ใช่ค่ะ ไดร์เป่าผม แล้วก็สบู่ แล้วก็จะเห็นเป็นกระจกนะคะ กระจกแบบลอยตัว นี่เลยเห็นพี่โดเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบใสๆอย่างนี้เลย เป็นแบบ shower นะคะ ส่วนห้องสุขาก็เปล่าเปลือยอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นทั้งผ้าขนหนูสำหรับว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูที่เราใช้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในห้องกันเลยดีกว่านะคะ ตามไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ เราจองเป็น Grand Deluxe แต่เขาบอกว่าอัปเกรดก็คือห้องนี้ค่ะ ห้องที่หลายๆท่านได้รีวิวไปแล้วนะคะ นี่เป็นโต๊ะเขียนหนังสือที่เขาให้มา แล้วก็เป็นตู้ดองทีวี แล้วเราก็จากห้องนอนเราก็จะเห็นด้านนี้คือห้องน้ำนะคะ ด้านนี้คือทางเข้าเลยค่ะ พรุ่งนี้พี่โดจะพาไปเที่ยวรอบๆ labaris กันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามนะจ๊ะ นี่คือ terrace ที่นั่งข้างนอกนะคะ นี่เลยค่ะ ทางเข้าของเขาไฮไลท์ หลังคาสูงน่าจัว สุดยอดใช่ไหมคะ นี่เลย ทางนี้คือทางลงที่จอดรถนะคะ Morning เจอกันที่ห้องอาหารนะคะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ labaris นะคะ อากาศก็ดีค่ะ แดดยังไม่ออกเลย นี่คือทางที่ลงมาร้านอาหารนะคะ ชึบ ชึบนี่เลย ต้องไปคือห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน แล้วเราก็เข้ามาในส่วนของเขาวงกต มันจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อน เห็นพี่โดไหมคะ นั่นเลย นี่เลย สวยงามมาก ดีใจวันนี้ที่ฝนไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเลย นี่ไง โอ้โห เห็นพี่โดไหมคะ เราไปห้องอาหารกันค่ะ ส่วนของห้องอาหารก็จะเป็น นี่เลย น่ารักไหมคะ น่ารัก มีอาหารเช้าเลยค่ะ มีอีกเยอะแยะเลย ค่ะ พี่โดก็ have breakfast เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย มาเดินตรงสระว่ายน้ำกันค่ะ สวยมาก นั่นแน่ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว ฮัลโหล ตอนนี้ขึ้นมาบนที่เขาเรียกว่า rooftop นะคะ ก็จะเห็นวิวด้านบน แต่ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะพี่โดว่า ข้างล่างสวยกว่าเยอะเลย ตอนนี้พี่โดก็มาสวนหน้าบ้าน เอ้ยไม่ใช่สิคะสวนของหน้าโรงแรม นี่ไง ชุบ ว้าว ว้าว อากาศดีไม่ร้อนมาก นี่เลย ชาดาน ชาดาน มันอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะตรงเนี้ย นี่ไง น่ารักไหมทุกคน ย่า เดินชมสวนกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไงคะทุกคน วันนี้พี่โดพามาพบกับโรงแรม labaris แล้วนะคะ ถูกใจเพื่อนๆบ้างไหม ถ้าใครสนใจอยากมาพักที่นี่ก็ลองมาดูนะคะ แล้วก็ลองเช็คราคาตาม แอปพลิเคชันของโรงแรม จะได้ราคาที่แบบดีๆนะคะ แล้วก็เผื่อมีโปรโมชั่นในการลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ค่ะสำหรับพี่โดโรงแรม labaris ก็ดีในระดับหนึ่งจากที่พี่โดได้พักโรงแรมใน เขาใหญ่เนี้ยคือหลายๆโรงแรมแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า มีบางอย่างที่ดีบางอย่างที่ก็ต้องปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือ พี่โดรู้สึกว่า มันยังไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปอะค่ะ เหมือน อะไรเล็กๆน้อยๆ ใน เครื่องใช้ในห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย คือมีน้อยจนเกินไปนะคะ ถ้าเทียบกับที่ The Plus เขาใหญ่นะคะ เขาจะเป็นโรงแรมที่ เล็กๆ แล้วก็แบบ แต่ว่าของในห้องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำหรือว่า เป็นมินิบาร์อะไรอย่างเงี้ยจะมีมากมากกว่าที่นี่เยอะเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างแล้วก็ราคาห้องก็ ค่อนข้างสูงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่โดยังนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่ก็ลองมาดูนะคะ ว่าจะถูกใจทุกคนไหมนะคะ แต่ว่าโดยส่วนรวมสิ่งแวดล้อมหรือว่า บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะดีดีมากๆเลย แล้วก็อาหารเช้าก็เป็นอาหารที่หลากหลาย ตอนแรกพี่โดคิดว่าที่มาที่นี่มันเป็นไม่ใช่วัน weekend ใช่ไหมคะ อาจจะเป็น อาหารเช้าที่แบบว่า ไม่มีเป็นบุฟเฟ่ให้เราใช่ไหมอาจจะเป็น à la carte อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือวันนี้มีจำนวนแขกเยอะพอสมควรเขาก็เปิดเป็นบุฟเฟ่ให้เรานะคะ ก็รู้สึกว่ามีอาหารหลากหลาย แล้วก็อาหารก็คุณภาพดีนะคะ ก็ส่วนอาหารก็โอเคค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากมาก็ตามมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้พี่โดไปแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆจะมาฝากใหม่อีกนะคะ ติดตามนะคะอย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย